ขาดสนับสนุนฉันจะต้องเล่น support สินะ ขาว Obsidian มา เหวี่ยงขวานมันๆมา ขวานแบบเบิ่มๆอ่ะ ขอขวานแบบเบิ่มๆหน่อยดิ ว้าวตำแหน่งทับกันปะเนี่ย ชื่ออ่านว่าอะไรวะเนี่ย <laughs> โอเค เดี๋ยวเราก็มาดู line up กันนะผม ฝั่งเรามี Hawkeye นะครับผม Hulk Scarlet Witch นะครับผม Spider-Man แล้วก็ Crown Obsidian นะฮะ อีกฝั่งมี Human Torch Spider-Man Black Knight Ant-Man แล้วก็ Mantis นะครับผม เฮ้ย น่ารำคาญจริงๆเลย จริงๆผมเป็นพวกชอบเล่นเกมแบบวางแผนน่ะ ถึงจะสมองไม่ค่อยดีก็ตาม <laughs> คือเล่นเกมประมาณเกม multi ไอเกม single player นะ ไม่ค่อยชอบเล่นเกม multi นะ แต่ก็อย่างว่าแหละ เล่น single player แล้วเล่นไม่เก่ง เขาก็ไม่ค่อยอยากจะดูกันละ ว่าอย่างไงล่ะสไปดี้ นายจะไปไหน นายจะไปไหนเพื่อน นายจะไปไหน ฉันเป็นแท้ง ฉันตีแรงต้นเกม นายจะวัดไหมล่ะ นั่นคือการยืนเลน เป็นการยืนเลนที่โคตร genius นะฮะ <laughs> carry ไปไหนวะเนี่ย ไม่ถึงนะฮะ ถ้าฟันมันไพเราะเพราะพริ้งเลยเกิน แปะ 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 โอเค แล้วก็มาตีไอ้ buff เงินตรงนี้นะฮะ มานี่สิเพื่อน แคม แอนแมนมาด้วย สุดยอด ก็มาสิครับ <laughs> ก็มาดิครับ มีความเล้าหรือ ตามก่อน โอ้โอ ค่อนข้างจะเจ็บเนี่ย เราเนี่ย เราต้องหาโอกาสโยนมาเข้าป้อมนะฮะ แต่มันไม่อยู่ใกล้ป้อมเราเลย เป็นไง โดนป้อมยิงไปสิ บอกแล้ว ฉันหา วิธีการจะทำบีดโมบายตัวใหม่มาแล้วครับ นอ ผมไม่ได้เล่นเลย <laughs> โอเค งัดมาครับ อ๋อสไปเดอร์แมนตีสไปเดอร์แมนนะฮะ นิดเดียวเพื่อน น่าเสียดาย ที่มันโดดได้ จริงๆผมก็เล่นเกมพวกเกมอนิเมะอะไรพวกนี้นะฮะ อันตรายเกินนะผม โอ้โอ โอเค ไม่ไหวนะเพื่อน <laughs> โอ้ไม่ มันเยอะเกินไปที่เราจะสู้ไหวอ่ะ ผมโดดเข้าไปฮุกมันแล้วก็งัดกลับมาได้นะฮะแต่จะตายเองก่อนไหมนั่นแหละประเด็น
An allied hero has been defeated. Protect ally turret. Enemy hero missing.
Enemy hero missing.
An allied hero has been defeated.
นั่งไปนั่งมาเริ่มเหน็บกินนะ แหมมาทั้งมดมาทั้งอะไรเนี่ย <laughs> แมงมุมเลยเนี่ย นี่มันสวนสัตว์หรือยังไง แล้วมันยังไงกันล่ะ นายจะเอาใช่ไหม นายจะลองลิ้มรสขวานของฉันหน่อยไหมสไปดี้ เอ๋ติดเคฟ เซ็ง กิวแบบติดเคฟนี่มันรู้สึกเซ็งอย่างนี้นี่เอง มันมีประเด็นนะ เรียกนะเพื่อน เฮ้ ไม่มีสตันเหรอครับ คือมันในป้อมเพื่อน <laughs> คือมันในป้อมนะ อ้าวเฮ้ยผิดคิว เอาปะล่ะ ปะล่ะแหมโดดนี้ทำไมล่ะฮะ เซ็งครับไปล่างดีกว่า อยู่ไปไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้น แหมมีคนเนียนล่างนะฮะ เอ๊ะปิงร้อยกว่า หลักร้อย มีความงงเกิดขึ้นในจิตใจของฉัน มาเนี่ย เอามันเพื่อน ไม่ได้อะเพื่อน โอ้โห ยิงตั้งนานมึงยิงไม่ตาย เซ็งเลย ไปแล้วนะ ไม่รู้จะปั้นมันยังไงเพื่อน
An enemy turret has been destroyed. An enemy turret has been destroyed.
มาหลับฉันเหรอนะ มาเนี่ย โอเค
An enemy hero has been defeated.
เอ๊ะไม่โดน ถอยก่อนแล้วกันเพื่อน
Retreat.
แบบช่วยเมดก่อนดีกว่า เอาไม่ทันอีก มาเนี่ย มันอืดเหลือเกิน มันอืดเดี๋ยวป้อมตีเบา มันหลับเรานะฮะ แต่ผมไม่มีมานาเลยตอนนี้ มีเลือดแต่ไม่มีมานา ฆ่ามันเพื่อน สักตัวได้ไหม
Defeated.
ไม่ได้เลยอ่ะ ตามนั้นครับผม ฮอกอายเก็บหมด ตายไหม แม่งตายเองเนี่ย ตายไหม เออ
Hero has been defeated.
แม่งเอ้ย ตัว damage ตัว damage ยังไงดี ไม่โดนครับ
An allied hero has been defeated. Rampage.
ไปไหนแล้ว เออ จริงสู้ได้ต่อนะ แต่ไม่สู้นะ เดี๋ยวมันเรียกเพื่อนมาเพิ่ม <laughs> ไม่เอา แต่ทิ้ง carry ไว้คนเดียวดีไหมเนี่ย ทิ้งไว้แล้วกัน แบล็กไนท์ ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว ฮันแน่ โอ้ย อะไรมันกัดเนี่ยคัน เพื่อนจะเอ็นวันไหนเนี่ย <laughs>
An ally hero
ผมแม่งไล่ฆ่ากันอย่างเดียวเลยนะฮะไปเล่นทีมเดธแมทไหมเพื่อน นะ Call of Duty ไหมเพื่อน <laughs> ทีมเดธแมทไหม เก็บเงินนะเก็บเงินของยังไม่ฟู แล้วมันไปทำอะไรอย่างนั้นเล่ากลับมา ฆ่ามันเพื่อน มันค่อนข้างจะหนักหน่วงนะเพื่อน โอ้โอเจ็บจังเลย ไปดึงคลิปทำไมวะเนี่ยโอเค ได้ปะ
Ally hero has been defeated.
ไม่ได้ ได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้ไม่ได้อ่ะ เซ็ง ร่วงเองนะ เอาไอ้หมอนี่แม่งเลยดิแม่งเปรี้ยว ติดคลิปอีกเยี่ยมไปเลย สักตัวเพื่อน ไล่ขนาดนี้มันต้องได้สักตัว สวย อันนี้ก็ยืนเด่นเป็นสง่าเลย บัดออกไป
Protect ally turret. An ally hero has been defeated.
อันนี้
Turret has been destroyed.
โอ้โห นี่มึงชอบยืนคนเดียวอะสกาเลตวิทแล้วมึงบางอะเพื่อน กลับไปเล่นอะไรนะฮะ แล้วมันก็ไปบอกไอ้จ้องแต่เรายัดแม่มึงยืนอย่างนั้นไง
Protect
ไม่อยากจะด่านะแต่ด่าไปแล้วโทษทีได้วะเนี่ย ทำไมกูฮุกไม่โดนวะเนี่ย ไปไหนแล้ว โอ้มึงก็เล่นเข้าขากูเหลือเกิน สกิลคนละที่คนละทางเลย สเก้แน่กโรยรอ อ้าวดึงไม่ถึง ไปเซเทอร์ไหมเพื่อน ไม่น่าจะได้นะเดี๋ยวแม่งโดนแย่งอีก
Assemble.
Assemble ก็มาสิครับ ก็มากันดิครับ เปิดดิครับ ฮักเปิดดิครับทีมเหลือ3ออกไป2โทษทีเพื่อนทีมฉันครบก็เหมือนไม่ครบ ตีตรงนี้สิมึงไปเอาทำเชี่ยอะไรเสือแล้วเพื่อน โอ้โห ตอนมันอยู่ไม่ครบมึงก็ไม่ แล้วมึงก็โดนแย่งอีกแล้ว ตลกไปแล้วนะ โอ้โหฮุกไม่โดนอีกได้อยู่มั้ง
An enemy hero has been defeated.
เอ๊ไม่เข้าใจจริงๆเลยทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ตะโกนเรียกร้องหาแต่เสือ ไม่เข้าใจจริงๆเลย เอาดิครับ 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 ไปไหนหรอ ก็แค่นั้นแหละ เออให้มันเอาฉันนี่ มันให้มันตีแท้งแบบฉลาดฉลาด ทีมในฝัน <laughs> ค่อนข้างจะบ่น ว่าไงฮะ โอเคทุบป้อมไปเพื่อน ทีมหมดอีกวะเนี่ย เอา กูตายเอ้ยไม่มีใครสนใจเราเลย ได้ละ
An allied hero has been defeated.
ฮอกอายวะ แน่วแน่แก้ไขในสิ่งผิดไม่ใช่ละ <laughs> พาดพิงใครปะเนี่ย เฮ้ยผมไม่ใช่ร้องเพลงผมชอบเพลงนี้ <laughs> เป็นทิศว่ะ ไงคนเนีย2018เอ้ย2020แล้วดิ2018 2 ปีที่แล้วเลยทีเดียว ไม่ไหวก็ถอยเพื่อนไม่ไหวก็กลับบ้านเพื่อน ไม่น่าจะได้กลับแบบปกติ น่าจะได้กลับแบบหน้าแดงนะฮะ <sighs> แต่ทีมมันเหลือ3คนจริงปะ ดูจากสกอร์นะฮะ ใช่เหรอเหลือ3คนจริงเหรอ หรือว่าพิมพ์ให้เราไขว้เขวไขว้เขว <laughs> พูดยากปะเนี่ย โอ้ยคลิปพวกนี้มันตายยากจังเลยเนี่ย กูเพิ่งเคลียร์ไปเมื่อกี้มาอีกแล้วอ่ะ เอ้าฮุกไม่โดนด้วยโอ้โหสุดยอดมากหลับตาฮุกยังไงก็ไม่โดนนะฮะ ก็ปกติดีว่ะ ต้องออกอะไรเนี่ยสงสัยต้องออกจากเกม <laughs> คลิปมันถึงจะหายไป จริงๆก็ออกแล้วก็จบนะเพื่อนเพื่อนเอาเซอร์เทอร์สิเพื่อน รอบนี้กูสั่งนะ เฮ้ย ไม่เอาสิ อ่ะเฮ้ยทำไมเขาเล่นอย่างนั้นล่ะ กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน เมทิสอะ เมทิสมันเข้าบ้าน มันพาฝูงคีปบ้ากล้ามมา เอากดผิด จริงๆต้อง skill 3ก่อนนะฮะ เออ ใช่ Attack Surtr เพื่อน ไอตัว damage อะอยู่ไหนอะ ถอยมาดิ มันลึกอะแล้วทีมไม่ครบอะเราก็ขยันบวกจังเลยอะ
Has been defeated.
เซอร์เทอร์เพื่อน เซอร์เทอร์เพื่อน
Assemble. Assemble.
เออเซอร์เทอร์ มาหน่อยดิครับ มาหน่อยดิครับ ไม่ไหวแล้วนะครับกำหมัดแล้วนะครับ โอ้ไอ carry มันก็ไปยืนคนเดียวอีกแล้วนะ งามไส้จริงๆ แล้วก็ตาย ยังไม่ตาย แต่เขาก็ตาย จะตายแต่จะจุ้ยจะตายจะตายแต่เขาไม่ตาย ไม่โดนอีกแล้ว แล้วเซอร์เทอร์ไปเลนไหนเนี่ย ไปไหนไม่รู้เราไปบนก่อนนะฮะ เอาสกาเลต แล้วก็จะตายใช่ไหมเนี่ย ถอยไปเพื่อน กลับนะเพื่อน กลับ บอกกันนะ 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 อันนี้ โอ้โห มันหนีรอดจากขวาของฉันไปได้ยังไงกัน กลับนะเพื่อน โอเค นี่มาไล่มันเฉยๆ เชื่อไหม มาไล่เฉยๆ เชื่อไหม ไม่น่าเชื่อ <laughs> เมนทิสนี่มันน่าจะบอดเล่นจริงๆ บอดมั้ง บอดบ้าอะไรมา backdoor วะ โอเค ผมรอบมันได้มาแล้ว ไม่ต้องห่วงฉัน ถ้ามันจะเอาฉันน่ะ นานหน่อย <laughs> ไม่ใช่ไม่ตายนะ นานหน่อย ตายอยู่แล้วล่ะ แต่นานหน่อย เอาอีกแล้ว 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 มึงเอาอีกแล้วนะ ฮอกอาย ฮอกอาย หรือเอาอีกแล้ว บอกแล้ว ผลงานไม่สร้างสร้างแต่ปัญหา แม่งบอทเล่นหรือเปล่าเนี่ยฮะ งงเลยเนี่ย ทำไมต้องออกไปแจกด้วยฮอกอาย ไม่เข้าใจ ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ ตะโกนเรียกร้องหาแต่การแจก มันเนี่ย มันไม่โดนผมงัดได้ยังไงวะ ไม่เข้าใจ ไม่มีมานานเลยเพื่อน เรากลับก่อนไหมคลิปอยู่ไกลมาก จนปัญญาแล้วเพื่อน คอนได้ไหม ดันไม่ขึ้นเลยอ่ะ แครี่ก็ออกไปตายคนเดียวอ่ะแบบ <sighs> อยากจะเลิก ไม่ได้ เสียเกียรติมีเกียรติด้วยเนี่ย ของตัวนี้ ไกลเหลือเกิน รอบนี้เป็นฮักออกไปยืนโซโล่นะฮะแม่ ชอบเล่นกีตาร์ในไงโซโล่เนี่ย เอาแม่งดิสักตัวเพื่อน สักตัวดิ จัดมาดิ
จัดมาดิ
เอาแบบเบิ่มๆมันน่ะ
เอาแบบบั้มมันน่ะ
ครบปะเนี่ย ครบปะเนี่ย งัดออกไปนะฮะ อะไรไม่รู้นะฮะโอ้โหพวกซูเปอร์แมนตีกันนะผมตีกันเมื่อไหร่ไม่รู้ ตายเมื่อไหร่ไม่รู้ ลงไปแล้วหนึ่ง ลงไปแล้วหนึ่งเพื่อนลงไปแล้วหนึ่งสวยเพื่อนฮอกไอยิงไป โอเคขี่มาแล้วขี่มาแล้วขี่มาแล้วขึ้นมา จะได้หลุดพ้นจากหลุมนรกนี้ทั้งที โอ้ยมันยอมแล้วมันยอมแล้ว โอ้ โอ้ จบสักที นี่เดี๋ยวเราช่วยแบนนะ โยนเกม แบนตัวเองเลยไหมไม่ได้นะแม่